สวัสดี มีค้างหรือเปล่า นี่จะมีแขกรับเชิญมาร้องเพลงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอ่อป้าแมว สวัสดี วันนี้ วันนี้เดี๋ยวจะมีแขกรับเชิญนะ <laughs> นักร้อง น้องสาว ทักทายสวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ วันนี้น้องสาวจะมาร้องเพลง <laughs> หมอลำกำลังแต่งตัวอยู่นะคะ หมอลำกำลังแต่งตัวอยู่ <laughs> โทรมาแล้ว ขอบคุณหัวใจ กอดๆด้วยค่ะ หมอลำกำลังแต่งตัวอยู่นะคะ หมอลำกำลังแต่งตัว เดี๋ยวหมอลำมา ขอบคุณสติกเกอร์นะคะ เดี๋ยวจะให้ขยับกล้องนะ เดี๋ยววันนี้จะจะมีนักร้องรับเชิญมา นักร้องกำลังแต่งตัวอยู่ เชิญไปแล้ว นักร้องเพิ่ง เพิ่งเพิ่งแกะมาถึงบ้านนะคะ ขอเวลาแต่งตัว แป๊บหนึ่งก่อนนะ ขอบคุณนะคะ ขอบ ให้กำลังใจนะคะ อยู่ที่นู่นกี่โมงแล้วเนาะ ขอบคุณ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจ ขอบคุณสองท่านนะ กำลังรับชม ขอบคุณสติกเกอร์ อีโมจิหัวใจกอดๆนะคะ ไปบ้านป้าแมวเนี่ยอ่านคอมเมนต์แบบ <laughs> รัวๆรัวๆเลยนะคะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจกัน เอฟ ซี ยายไทยก็สวัสดีป้าแมวนะคะ ใจกดกด เดี๋ยววันนี้จะมีแขกรับเชิญมาร้องเพลงให้ฟัง เจ้าบ้าน เจ้าบ้านใกล้สิหลับแล้ว เจ้าบ้านใกล้จะหลับแล้ว หนองบัวหนองหนองบัวลำพูวันนี้ร้อนร้อนอบอ้าว นะคะอากาศ ฝนไม่ตกสวัสดีสามท่านนะคะ รับชม ขึ้นแสงสวัสดีสี่ท่านนะคะ วันนี้ระบบระบบเปิดวันนี้บอกว่าจะมาฟังเพลงระบบเปิดแล้วนะคะ เขามาเบิ่งสี่ท่านแล้ว ระบบเปิดขึ้นมาแล้ว สี่ท่านเดี๋ยวจะค่อยนักร้องกันได้ นักร้องกำลังแต่งตัว นักร้องกำลังแต่งตัว เดี๋ยวจะมีนักร้องรับเชิญ มาร้องเพลงให้ฟังนะคะ ทุกคน ช่วงให้นักร้องก็ คุยกันไปก่อนนะคะ มาทักทายกันได้นะคะ สวัสดีพี่สาวสวัสดีน้องสาว ส่งลิงก์ไปแล้วเด้อ ส่งลิงก์ไปให้แล้ว กดเข้าไป แต่งตัว อาบน้ำเพิ่งเสร็จได้ได้ได้น้อง ตามสบาย แต่งตัวให้เรียบร้อยกันสาวหมอลำ มื้อนี้ดวงตาเปิดขึ้นมาสี่ดวงละ บอกว่ามาฟังละมาฟังเพลงมาฟังหมอลำ กับแขกรับเชิญ อาบน้ำแต่งตัวพักผ่อนเศร้าเมื่อยกัน ก็ได้ แล้วยังขึ้นมาลอง ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ถ้านักร้องขึ้นมาแล้วยายไทยก็สิอันนั่ง นั่งนั่งอันนี้นะให้คน ฟังเสียงเพลงนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจมื้อนี้ว่าสิขึ้นโคก ว่าสิขึ้นโคกไปไอ้ถ่ายคลิปให้ กลับมาค่ำไปหมกหน่อไม้ หมกหน่อไม้แซ่บแซ่บ พากันเอาหน่อไม้ อั่น อยู่นี่ล่ะอยู่อยู่ข้างบ้าน หน่อไม้บ้านน้องสาว เอาไปเผาไฟแล้วก็ ไอ้ไปเคี่ยนเฮ็ดใหม่ใหม่มันสดสดมันแซ่บ หมกใส่หมูสามชั้น กินไปปกติกินกินไปตั้งสองหมกเลยมื้อนี้ แซ่บนั่งกินเล่นเล่นซื่อซื่อ บ่ต้องกินใส่กับข้าว ซดหมกหน่อไม้กินเล่นเล่นกับหมูสามชั้น ใส่ผักหลายหลายเสร็จแล้วพากันไปซื้อผัก อั่น อีตู่ ใส่อย่างหลายเลย หอม หมูสามชั้นก็ใส่อย่างหลายเลย หมูสามชั้นกับ อันนี้พอพอกันเลยหมูสามชั้นกับ อั่น หน่อไม้ พอพอกันเลย พี่สาวกับน้องสาวเฮ็ดนะ เพิ่นเฮ็ดกับข้าวเก่ง ยายได้ไปหัด <laughs> ที่แรกว่าสิไลฟ์สดให้หมู่อยู่เบิ่งอยู่ ไปหัด อั่น อั่น อั่นห่อหมกหน่อไม้นั่นแหม <laughs> เอาหน่อไม้ใส่แล้วก็ห่อ <laughs> ห่อบ่งามก็เลยเอาเจ้าของ สวัสดีป้าแมวนะคะจากน้องปอมแปมนะ ห่อบ่งาม ก็เลยเอาอันซุมห่อเจ้าของห่อนั่นล่ะมากิน เพราะว่าห่อบ่งาม หัดห่อนำเพิ่น ขอบคุณห้าท่านนะคะ มื้อนี้สิมาฟังเพลงฟังหมอลำนะคะ สาวหมอลำกำลังแต่งตัว สาวหมอลำอาบน้ำแต่งตัวอยู่ น้องปอมแปมป้าแมว ทักทาย มื้อวานก็ไปอยู่ในบ้านป้าแมวแต่ว่าบ่รู้ว่าป้าแมวเห็นคอมเมนต์ยายไทยบ่ยายไทยก็อยู่ในหั้นล่ะ มื้อวาน มื้อนี้เอาอั่น เอฟ ซี ไปมื้อวานเอาตัวจริงไป คนหลายคักอยู่บ้านป้าแมว ป้าแมวก็เก่งนะอ่านคอมเมนต์ แต่ป้าแมวพูดดีนะป้าแมวบอกพูดดี พูดพูดดีมากเลย ให้กำลังใจ แล้วก็พูดเรื่อง บุญเนาะ ยายไทยก็ได้สาธุด้วยด้วยอยู่ตอนนั้น อ่านไม่ทัน เห็นอยู่ใช่ไหมคะ แต่อ่านไม่ทัน <laughs> ยังบอกเก่ง อ่านไหลเล็ดๆๆๆๆไป คอมเมนต์เยอะมากนะคะ ขอบคุณนะมาให้กำลังใจกัน เห็นคอมเมนต์อ่านแบบลึดๆๆๆไปเลย คอมเมนต์อ่านไม่ทัน ถ้าเก็บเวลาคงได้เวลาดีนะป้าแมว ถ้าเก็บเวลาแบบคอมเมนต์ลึดๆๆอย่างนั้น คงได้เวลาดี คนเข้ามาเยอะ อันนี้ก็ได้วันหนึ่ง <laughs> ตาลาย <laughs> มาอ่านย้อนหลังเอาแม่นบ่คะอ๋อ ตาลายแต่มาอ่านย้อนหลังด้วย อ่านไม่ทัน คนเยอะมาก วันนี้มีคนมาดูตั้งหก หกคนแล้วนะ คอยฟังหมอลำ คอยฟังเพลงนะคะ เดี๋ยวนักร้องแต่งตัวอยู่นะคะ นักร้องแต่งตัวอยู่ ขอบคุณหกท่านนะคะ น้องเพิ่นก็น้องเพิ่นก็เมื่อยอยู่เนาะแต่เพิ่นอยากมาซอยเนาะค่ะเพิ่นทำงานมา เอามาแล้ว ขึ้นมาแล้ว หมอลำมาแล้ว และ <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีป้าแมวค่ะ สวัสดีทุกท่านที่อยู่ข้างล่างนะคะ ทาแป้งบ่ทันแล้วอาบน้ำทาแป้งบ่ทันแล้วอยู่
กินข้าวไป
ฮะ ทันได้กิน ยังไม่ได้กินเลยค่ะ
ใช่นักร้องมาแล้ว สาวหมอลำมาแล้ว
มา
ป้าแมว
<laughs> มาแล้วค่ะ เดี๋ยวขอกินน้ำก่อน ได้จักนาทีล่ะขึ้นมาได้จักนาทีล่ะ <laughs> มาฟัง
<laughs>
<laughs> ดาวเรืองสวัสดีจ้า
ยาวจ้า
เดี๋ยวขึ้นได้จักนาทีล่ะ
สิบเอ็ดนาที
สิบเอ็ดนาทีหนูคือเห็นห้าสิบเจ็ดอ๋อหนูขึ้นรวม
ของโตขึ้นเท่าไหร่ก็
เห็นนาทีเดียวกับห้าวิ
อืม สิเริ่มจาก
ว่าหนูขึ้น
เริ่มจากโตขึ้นละมั้งเดี๋ยวคุยกันก่อนก็ได้
ขึ้นรวม
ยาวจ้าซั่น <chuckles>
ร้อนแรง ได้ยินเสียงพัดลมดังแรงบ่เดี๋ยว ก่อน
น้องดาวเรือง เอามาแหม
ดาวเรือง
อุ้ย
เอาเพลงไหนเนาะ ฮักอาย ฮักอ้ายบ่โสด น้องบ่อนุญาตให้จีบ <laughs> ดาวเรือง <laughs> เอาเพลงนี้เนาะ เนาะดาวเรืองเนาะ เอ้ยฟ้าวทาปากแดงๆกันเด้อดาวเรืองเด้อบ่มีแรงร้อง บ่มีแรงร้องเพลงเด้อถ้าบ่ทาปากน่ะ ขอทาปากก่อนแหน่ <chuckles>
เป็นไดน้องดาวเรือง
เอา ตานะคะ ทาทาทานี่ทาแล้วเนาะ <laughs> สวัสดีคุณดาวเรืองป้าแมวบอก ให้เอื้อยทาแหน่เอื้อยก็อยากงามก่อนนอนเนาะ <chuckles> เบิ่งลิปสติกพู้น <chuckles>
บ่ดวงตาเปิดแล้ว ดวงตาเปิดแล้ว
พี่น้องมาฟังพี่บ้าลำเด้อ ลำได้ก่อนจบซะก่อน <chuckles> ทาลิปก่อน
ดวงตามาเก้าดวงตาแล้วนะ
อาจักร้อยดวงได้บ่ <chuckles> เนาะพี่สาวกำลังสะสมหลักกิโลนะคะใครที่อยู่ข้างบนจอดนานๆเลยนะคะ ขอเวลาสองชั่วโมงนะวันเนี้ย นะจ๊ะทุกคน กดใจให้ด้วย อย่าลืมกด Subscribe กดใจให้ หมอลำนำเด้อ กดใจให้ หมอลำนำแน่ เมื่อยคือหยังนี่ อ่ะ อ่ะดาวเรืองฟังก่อนไหนก่อนขอมา
มาแล้วสิบ
ขอ
มาสิบดวงตาแล้ว <chuckles> อย่างงี้เป็นตาชื่นใจ
ขอมา
<chuckles>
ขอมาขอมา สิเอาก่อนใดเดี๋ยวสิร้องสู่ฟังม่วนม่วน ม่วนบ่ม่วนอันนี้บ่รู้ <chuckles> ขอให้ได้ร้องเขาชอบร้อง มักร้องร้องไปโลดจักม่วนบ่ม่วนบ่จักเนาะ ค่ะสวัสดี เดี๋ยวขอตัวไปย่อยก่อน ขอตัวค่ะ
อั่น น้องดาวเรืองบ่ไลฟ์
บ่เปิดบ้าน ดอกไม้ทำมาหากินต้องไป <laughs> ดาวเรือง ฉันต้องมีดอกนะ <laughs> อันนี้คือฉันนะ ถ้าฉันไม่ได้ใส่ฉันนอนไม่หลับ ใส่ดอกง่ายๆล่ะค่ะ สวัสดีจ้าป้าวันสวัสดีป้าวันค่ะ
<chuckles>
มามา
ขอเพลงได้เด้อป้าวัน <chuckles>
ป้าวันขอเพลงขอเพลงหยังจ้าขอมาเลย เอาสิจบแน่บ่จบแน่บ่เป็นหยังเนาะ <chuckles> บ่ต้องเอาจบคักดอก <chuckles> เอาพอประมาณ พอถูๆไถๆ
ดวงตา ป้าวันดวงตามาแล้ว เริ่มเจ็ดดวงตามาสิบดวง
เลิฟเลิฟเก็บขอบคุณค่ะ เอออ่าสิบเอ็ดดวงตา เอาฟังเพลงแล้วนะทุกคน
ตาแล้วเอ ค่อยชื่นใจนะนะป้าวันนะ <chuckles>
เทวดา สวัสดีจ้า เทวดาสวัสดีจ้า มาฟังเพลงกัน ขอบคุณนะคะพี่สาวใส่ประแจเพิ่นได้บ่
ได้ ๆ ใส่ได้
เทวดาแหน่เทวดาเป็นผู้หนึ่งเด้
ใส่ได้ใส่แล้ว
เทวดา ขอบคุณหลายๆเด้อที่เห็นเราได้จั่งใดนี่
ขอบขอบคุณสิบเอ็ดดวงตาแล้ว <chuckles> ขอขอจักอันยี่สิบสามสิบดวงตาเด้อระบบ <chuckles>
มาหลายๆเด้อพี่น้องเด้อมาให้กำลังใจเอื้อยเพิ่นแหน่เพิ่นสะสมหลักกิโลเด้นี่ขอบคุณเทวดาเด้อจ้าเด้อฟ้าวขอถอดปลั๊กก่อนน่ะเอาตัวนี้มาเสียบซาวด์การ์ดกันเลยหนึ่งเพลงก่อนไปอาบน้ำจ้ะเอาเพลงไหนอะ <laughs> เอาเพลงไหนหนึ่งเพลงก็จัดให้ได้อยู่สิเอาเพลงไหนน้อ
<chuckles>
ฮัลโหลฮัลโหล test หนึ่งสองสาม test เอาเพลงไหน อะแฮมอะแฮมเทวดาขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะพี่สาวเพิ่นสะสมหลักกิโลเนาะที่ยายทัย มักเลาะ
อาศัยน้องสาว
สะสมหลักกิโลมาสวยเพิ่นเออ
อ่ะป้าป้าแมวขอเพลงมาป้าวันขอเพลงมาเทวดาขอเพลงมาเด้อ
ไม่ขอใช่ไหมไม่ขอจะจัดให้เอง
ครับ
<laughs> ไม่เกรงใจใครนะอ่ะสวัสดีทุกท่านครับจอดไว้ก่อนครับจอดไว้
ขอบคุณ
จอดไว้ให้โอเคจอดไว้หันละเดี๋ยวขอบคุณหลายๆที่มาจอดเด้อเทวดาเด้อพี่สาวทำงานเด้อ <laughs> เอฟซีเจ้าไปทำงานเด้อหมู่คนเข้ามานะ เอฟ ซีไปทำงานด้วย
เค
<laughs> ไม่ต้องไม่ต้องนั่งยิ้มนะพี่นะ เอฟซีต้องไปหาเพิ่นเด้
เดี๋ยวเป็น เออเดี๋ยวไปไปตอนนี้เลย <chuckles>
แต่เอาไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวลงเวทีแล้วเพิ่นบ่ได้มาหาเฮาเฮาบ่ได้อาจสิบ่มีเวลาเจ้าก็นั่งอยู่ซื่อเจ้าก็ไปหาเพิ่นโลดผู้ใดมาก็ไปหาเพิ่นเดี๋ยวข้อยสิร้องเพลงสู่เพิ่นฟัง
โอเค
เดี๋ยว <coughs> เอาสาวหมอลำมากันสาวคนใดเอาใจไอ้จึงลืมน้องสวัสดีป้าแมวสันเทวดาว่าลืมสาวน้ำพองหนุ่มอีสานคนเคยสัญญาพี่ลืมหมดแล้วความฮักให้น้องมา <coughs> เดี๋ยวอย่าเปล่ามันมันเควันมันเสื่อมไปไปหลงสาวกุมภาวามีนาละบ่มาแต่งงานตาหกตา เปิดได้หลายนะตาเจ้าสาวคุ้มบัน <coughs> เจ้าสาวครึ่งวัน บ่ทันได้ป้อนฮอดไข่
เพลงไปไสน้อ
เจ้าบ่าวไปไส ฮะ เดี๋ยวหนูจัดการ <laughs> เดี๋ยวเจ้าไปหาหมู่โลดเดี๋ยวหนูสิเบิ่งเพิ่นเอง เดี๋ยวหนูหาเจ้าก่อนเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มาให้กำลังใจพี่สาวนะคะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ มามาฟังเพลงกัน เสียงกะสิเสียงกะสิอ่าแหบๆแหน่จักหน่อยเสียงอาจสิร้องอาจสิบ่ได้ ปานใดเด้อค่ะบางทีก็สิตกๆคักๆก็ขออภัย ไว้ณที่ตรงนี้ด้วยนะคะ เจ้าสาวครึ่งวันของประเพณ เจ้าสาวครึ่งวัน บ่ทันได้ป้อนฮอดไทย เจ้าบ่าวไปใส่ เรือไว้จะร้องเอาเปล่า เจ้าเปิดอาตาด ลงเฮือนไปหอดโพตาว นางร่วมสู่ควันชั่วคราว ลูกนี้พิธีต้องพัง สวมชุดวิวา นั่งท่าไอ้นาเรือนหอ น้องจุดเทียนรอ เป็นอย่างน้อ เปิ้นสั่ง อยากอายคนเด้ อกแห้งแต่งขึ้นวัง น้ำตาย้อยยาว ทั้งลุกทั้งนั่งห้องไห้ บ่ทันผูกแขน บ่ทันจุงแขนเข้าห้อง บ่ทันได้ป้อนให้น้อง มาสร้างเหตุท่าข้างไว้ เป็นเก่าสิหนี้สิบสิหนี้ตั้งแล้วตั้งไป อย่ามายิ้มน้องเป็นหมาย พาขวัญให้บ้านเพิ่นสา เจ้าสาวถึงวัน บ่ทันได้ป้อนฮอดไทย เปิดน้องมองได้หรือบ่สวยสะดุดตา พาขวัญพาเศร้า บายแขนเข้าน้ำตาเอิ้นขวัญอายคงบ่มา หนีไปสาขันบ่หักน้อง ขอบพระคุณเสียงปรบมือป้าวันค่ะ ขอบพระคุณเจ็ดล้านดวงตาเก้าซับสไครต์ด้วยค่ะเด้อ เดี๋ยว บ่ทันผูกแขน บ่ทันจูงแขนเข้าห้อง บ่ทันได้ป้อนให้น้อง มาสร้างให้ท่าค้างไว้ แม่นเก้าสิหนีสิบสิหนีแต่งแล้วจั่งไป อย่ามาถิ่มน้องเป็นหม้าย พาขวัญให้บ้านเพิ่นซา เจ้าสาวถึงวัน บ่ทันได้ป้อนฮอดไผ เจ้าบ่าวไปไส